อันนี้คือปลาหัวปลาแซลมอนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทอดให้กรอบ แล้วเดี๋ยวเรามาทำใส่พริกแกงใต้กัน ผัดพริกแกงนะวันนี้ผัดพริกแกงหัวปลาแซลมอน กรอบกรอบ แล้วเราก็มันจะใส่ ปลาทอด หัวปลา ปลาหัวปลา ลืมตลอดเลย นะ ทอดให้กรอบทีนี้ กด ปลากำลังใกล้จะได้ละ
ทำอะไรเนี่ยใส่น้ำตาลปี๊บไหม
มาดูปลาก่อน อันนี้กำลังได้ที่ละ ต้องกรอบแรงๆนะคะ มัวจังเลยค่ะ ต้องกรอบแรงๆนะคะ หัวปลากับแซลมอนนี่ต้องทอดแบบกรอบแรงๆเราก็จะได้สภาพปลาหัวปลาแซลมอนแบบนี้นะจ๊ะ
โอ้ยคิดถึงบ้าน แต่ว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวก็จะลงกระทะอีกรอบ เอาเผ็ดขนาดไหนก็ใส่นะคะ นี่พริกแกงใต้นะคะ รสชาติน่าจะหอมหวนชวนรับประทาน ดูเดี๋ยวให้ดูสีก่อน ใส่นิดนึงนะเพื่อความเผ็ด อะไรแล้วก็เผ็ดวันนี้มาดูนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ อันนี้300 กรัม100 โครน ไก่ข้องตาโลด อ่ะแล้วก็เราต้องผัดพริกให้หอมก่อน เราต้องผัดพริกแกงให้หอมก่อน นะหอมไหมคะ หอมไหม
หอมค่ะ
พอพริกแกงหอมเนี่ย แล้วหอมมากเลยแล้วก็ใส่ปลาลงไป นี่นะคะ ใส่ไปหมดเลย ดูมันน้อยนะแต่ว่ามันเยอะเหมือนกันนะ อ่ะแล้วก็คลุกกับพริกแกง อันนี้ไม่เย็นก็ใช้มือได้ไม่ร้อนก็ใช้มือได้ไม่ได้ร้อนร้อน ก็ผัดไปไฟไม่ต้องแรงนะจ๊ะ เพราะเดี๋ยวถ้าไฟแรงมากเดี๋ยวมันจะไหม้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะอันนี้เราก็ใส่กะทิ ชวบ ชวบอ่ะดูใส่กะทิต้องชวบ ก็ดู อันนี้ยังอ่อนไฟอ่อนอยู่นะจ๊ะ ก็คลุกคลุก ถ้ามันดูแล้วมันยังไม่สวยงามก็เดี๋ยวใส่กะทิอีกนิดหนึ่ง อุ๊ยน่ากินอ่ะ รสด้วยน้ำปลา อยากเค็มก็ใส่เยอะอยากไม่เค็มก็ใส่น้อยเมื่อเราปรุงรสเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะโรยหน้าด้วยใบมะกรูดเชิญใบมะกรูดลงกระทะปั๊บปั๊บปั๊บ สวยงามกลิ่นนี้สนองความต้องการคนทำมากเลย โอเค เสร็จแล้วหน้าตาสวยงามหอมชวนรับประทาน